จริงที่กับเมื่อกี้ชอบ
สวัสดีอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาแจมกันนะเต่าอีกเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs> ก็วันนี้มาออนทัวร์ที่
บอกป้าวง
บ่อปะวนนะครับน้ำค่อนข้างที่จะลึกมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
น้ำ3 เมตรกว่านะ ผมลอง
ดำลงไปแล้ว
เทส ใครจะไปดำได้ครับปลาบึกกินนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่มากครับที่นี่นะครับผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชม ก็เห็นนะสายตกเขามาเฝ้าปลากันก็ ยังไม่ได้ตัวนะปลาค่อนข้างที่จะกินยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ6 เช้า 6 เย็นนะครับแล้วก็ 6 เย็น 6 เช้านะครับ ปลาค่อนข้างเยอะแล้วก็ปลาค่อนข้างที่จะอยู่แบบทั่วบริเวณเลยนะครับ
จะหายนะ ถ้ามันหา ปลาอะไร
อืม
พี่มันแข็งแรง
อันนี้มันเล่นผีเล่นผี ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมเพราะว่า ตรงนี้ผมโยนอ่อยไป3 กำมือนะครับ ก็เริ่มมี ฟองอากาศขึ้นแล้วนะ ผมเปิดหน้าลอกไว้ด้วยนะ โดนไหม
โดนที่พี่
โอ้
โดนที่พี่
ปลาอะไร
พี่ ครับ ไม้แรกเป็นไง
อุ้ย มาแล้วครับแต้มแรก
แต้มแรกท่านผู้ชม
อุ้ย แต้มแรกครับปลานิลดาบครับ
ปนินดาบครับ
ปลานิลดาบ
ไม่ใช่ดาบธรรมดา
โอ้โห
ดาบธรรมดาแก
หอมมากครับปลา
อย่างผมเนี่ยมันกระเพาะผมยังไงก็ไม่รู้
แต้มแรกครับ เดี๋ยวเอาเป็นถังกระชังไว้ก่อน อะไรมาตกปลา
พี่เล่น
นกมันถาม
พี่คุยกับนกได้ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
สุดยอดเลยพี่ครับ
นี่มันถามมาทำอะไรกันนะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยใหญ่จังอ่ะโชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
อายจังเลยครับ
ขึ้นผมไม่ขึ้นเลยผมนอนได้
พี่นอนน้อยไงพี่
ว่าอยู่
ขอที่จะทำก่อนครับ ครับผมได้แล้วครับ
นี้ไข่แตก
ไข่แตกจุกหน่อยครับผม เหมือนตกปลากันเลย
นี่ครับคุณผู้ชม ผมมานั่งตกหลิวกับ น้า อะไรวะน้าเต่า <laughs> ผมมานั่งตกหลิวกับน้าเต่านะครับ นี่ได้ปลาไซครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ครับ โอ้โห กินแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับ แล้วเกาะนิดเดียวเองนะ
ไม่คุณไม่ขยับเลย
นี่ผม โอ้โหสุดยอด
แน่นอน
ไม่ได้เปิดกล้องเนาะเพราะเราก็คิดว่าปลามันไม่ค่อยกินไงเราก็เลยแบบว่า
ท่านผู้ชมอันนี้ของผมครับ ไม่น่าอวด
เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เรามาร่วมแจมกับน้าเต่านะครับคุณผู้ชม น้าเต่าเชิญยิ้ม
และชาวคณะครับ
ผมไปก่อนนะครับ
โดน
ผมไปก่อนนะครับ ผมยกก่อนนะครับ
ตรงตะขาบ ไปแล้วพี่ผมไปแล้วผมไปแล้วผมเอาก่อน นั่นนั่นนั่นไปแล้วเลย
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์เต่านะครับผม อา <laughs> จารย์เต่าจะให้คำแนะนำ การ ตั้งตกอะไร
ตกไม่ตายครับผม
ตกไม้ตาย
ครับผม
แนะนำให้กับน้าอะไรครับ อันนี้น้าอะไรฮะ
นะ มองกล้องเลยครับผม
น้าอะไรครับอันนี้
ยูวิดครับ
นวิทย์ก็คือไม่เคยตกหลิวเนาะ
ยังไม่เคยอ่ะ
ฮะไม่เคยตกหลิวก็เลยพอดีมาตก ที่บ่อ ป้าวน
ประวนครับผม
ก็เลยมาเจอกันนะครับก็เลยเดี๋ยวให้คำแนะนำเลยอาจารย์เต่าให้คำแนะนำ
ครับผม
เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวจะมาสอนนะครับการตก ไม้ตายนะครับเป็นการสอนแบบง่ายๆเลยพื้นฐานคนที่แบบยังไม่เคยเล่นไม่เคยตกมาก่อนนะ
ครับ ฮะ ครับผม
อย่างแรกเลยนะครับคือ หาสายเมนครับ
สายเมนคือต้องไปดูที่วัดหรือเปล่าฮะ
สาย ต้องไปดูที่วัดครับผมที่วัด
ต้องไปคุยกับเจ้า
ที่เขาเผาศพคนละเมนที่
ต้องคุยกับเจ้าวาดเหรอ
อ๋อคนละเมน <laughs> จะได้สาระไหมวะวันนี้ นะฮะเดี๋ยวผมถือกล้องเลยดีกว่า
สายฐานเป็น
ยังไงต่อครับยังไงต่อ
ครับผมแล้วทีเนี้ย เราหาสายเมนก็อย่าง
สายเมนคืออันไหนเรียกว่าสายเมน
สายเมนก็คือสายหลักนะครับที่ผูกจากปลายคันมาครับ
ครับไปกระแทกหน้าน้องเขาไป
ใช่ครับ <laughs> ครับผม แต่อันนี้มันจะ ยุ่งยากนิดนึงแต่เพียงแต่ว่ามันอุปกรณ์เราต้องใช้มี stopper เข้ามานะครับ
ครับ
การผูก ตอนนี้ผมโอ้ถ้าจะให้ผมผูกแรกๆมันก็ยาวแหละ
อ่า
แรกๆก็คือ มีองค์ประกอบ
แค่ แนะนำเป็น guideline เป็นลาย
เป็นลาย
บอกเป็นแนวทางอ่ะ
ใช่ครับพอเป็นแนวทางครับเราทำเป็นห่วง
คือเรามัดปุ๊บใส่ stopper ปั๊บ
ใส่ stopper ปุ๊บ
อ่า
แล้วเราก็ พบม้วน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 
ม้วนแบบ
<laughs> ตกคีย์ครับเดี๋ยว แล้วม้วนสักสองรอบนะครับ เราใส่ที่ปลายไหมนะครับมันจะปลายไหมเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องผูกปมไว้นะฮะเพื่อกันไม่ให้มันรูดนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มารูด stopper นะครับเพื่อล็อก นะฮะเวลารูดจะเป็นรูดอย่างนี้นะฮะคันปลายคันจะหักต้องให้รูดแนวตรงๆย้ำแนวตรงๆนะครับ
ดึงแนวตรงดึงตามแนวคันโอเค
ดึงลักษณะอย่างนี้นะครับ ดึงตามแนวนี้ครับ
ปึ๊บยังไงต่อ
หลังจากนั้นเมื่อเรา ลงสาย main เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ทีนี้เราก็ไล่ เราจะมาทำการเตรียมตัวไล่ระดับน้ำกันนะครับ
ไล่นี่เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมฮะ
ใช้ไม้ครับ
คุถังกระมังหม้ออะไรไหม
ต้องไปเคาะเคาะครับผม
<laughs>
ครับจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ
ยัง
ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็
อ่าก็ไล่ปลายสายมา
ไล่ปลายสายมาก็เราก็ต้องเผื่อสายชิงหน้าไว้ประมาณสัก1 คืบนะครับอย่างแรกๆง่ายๆเลยฮะ
นะ หนึ่งคืบ
หลังจากนั้นเราก็ใช้
ครับ
ตะกั่วแบบนี้นะครับ
ตะกั่วเป็นตะกั่
เป็นตะกั่วฟิวนะครับเป็นตะกั่วฟิว
วฟิว ลูกหมุน
ลูกหมุนก็จะเป็นลูกหมุนก้านยาวนะฮะแบบก้านยาว
แกนยาวการยาวครับ
เราพันแล้วอันนี้คือความชอบของเราจะเอาหนักมากหนักน้อยแค่ไหนก็
ครับ
คือแล้วแต่เราสะดวกเลยครับเราจะพันหนาเข้า
ครับ ครับ
เยอะๆถ้าเราชอบหนักๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็มีสายชิงหน้าสายชิงหน้าให้ผมพูดเป็นแนวทางไหมพี่
พูดเลย
พูดเป็นแนวทาง
เอาเป็นสไตล์ของอาจารย์เต่าเลย
สายชิงหน้าผมอย่างผมเนี่ยมันขั้นตอนการผูกทำให้เป็นเขาควาย
ครับ หน้ายังไงฮะหน้าอย่างแบบไหนฮะ
ครับ
หน้า
หน้าแบบนี้ใช่ไหม อันนี้จะเล่นมุก อันนี้จะเป็นสไตล์แบบเขาควายนะครับ
นี่ครับ ให้คำแนะนำจากนาวิทย์เป็นเขาควายเขาควาย
เขา แต่ถ้าอย่างเงี้ยนวิทย์ถ้าผมเล่าตอนเนี้ยมันจะยาวแล้วเราก็จะไม่ได้ตกครับผม
เอาเป็นสองชิ่งก่อน
เราตกสองชิงแบบนี้นะครับ
อือหือ
อย่างหลักๆเลยส่วนมากก็คือเขาจะใช้ สายเมนจะมีสายเมนกับชิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ชิ่ง สายเมนเนี่ยจะต้องใช้ปอนเนี่ยจำนวนอย่างเริ่มแรกๆก็คนที่เริ่มแรกก็ประมาณ8 ปอนด์ขึ้นไป8 10
8 ปอนด์ 10 ปอนด์ 12 ปอนด์
12 ปอนด์ใช่ครับส่วนสายเมนเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก
ว่าไป อันนี้ชิ่งหน้า
6สายชิ่งหน้า <laughs> สายชิ่งหน้าก็อยู่ประมาณ6 8 10ครับผม
ก็คือต้องให้เล็กกว่าสายเมน
ต้องให้เล็กกว่าสายเมนหลักเพราะเวลาติดอุปสรรคใต้น้ำหรืออะไรก็ดีครับมันก็เราจะได้ไม่ต้องเสีย
มันจะได้ขาดเฉพาะตัวเบ็ดไป
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องเสียอุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์
โอเค แล้วการตั้งทุ่นยังไง
การตั้งทุ่นนะครับผม
เริ่มจากอะไรครับ
การตั้งทุ่นทีนี้เราก็เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ
ครับ เราต้องใส่อะไรบ้างมี stopper มีอะไรยังไงบ้างฮะ
อ๋อ ผมไอ้ตรงนี้ผมก็ลืมอธิบายโทษทีนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่
ต่อ
stopper นะครับใส่ stopper ให้ใส่อย่างต่ำนี่ประมาณ
ครับ
3 เมตรนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ
3 เมตร
เวลา ใช่ครับผม เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน เวลาเราวัดเราสับแรงๆเงี้ย
จะ แต่1 เมตรก็ได้แต่ว่ามันจะมีการเลื่อน
มันจะทำ ใช่ครับ เวลาเราวัดแป๊บเดียวมันก็เคลื่อนตำแหน่งก็จะเคลื่อนได้
ตำแหน่งมันจะเคลื่อนได้ เพราะนั้นต้องใส่2ตัวขึ้นไปถึง 3ตัวโอเค
2 ตัวขึ้นไปใช่ครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่
แล้วหลังจากนั้นก็
ตัวหนีบทุ่นนะครับ ตัวหนีบทุ่น
ตัวเสียบทุ่น
ตัวเสียบทุ่น
ครับ
แบบนี้เลยครับ
ตัวเสียบทุ่น
นี่คือตัวเสียบทุ่น
ครับ
นะครับ
สีดำนี่เนาะ
สีดำแบบนี้ครับ
เป็นตัวเสียบทุ่นโอเค
อย่างที่ผมใช้นี่เป็นไซส์ S นะครับ มันจะมีไซส์ S ไซส์ M หรือยังไงเนี่ยแหละฮะถ้าไซส์ M ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ผมแนะนำให้ไซส์
ครับ
S ครับ
ฮะแล้วก็ตามด้วย
แล้วหลังจาก ตามด้วย stopper อีกครับ เพื่อที่
stopper ตัวล่างอีก
ตัวล่างชุดล่างอีก3ตัวใช่ครับ
3ตัว ครับ
แล้วทีนี้เราก็มาเสียบ
เสียบอะไรเอ่ย
ทุ่นครับ
เสียบทุ่นโอเค <laughs> อันนี้ก็คือเป็นแนวทางให้
ครับผม เป็นน้องๆที่แบบเพิ่งเล่นนะครับ
นาวิทเนาะให้นาวิท
ส่วนคนที่เป็นแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ
ครับ โอเคเสียบทุ่นเสร็จปุ๊บ
ครับผมแล้วทีเนี้ย
ก็ตามด้วย stopper ตัวล่างไปแล้ว
stopper ตัวล่างล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล็อกเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราก็มา ตั้งนะครับ
แล้วก็มาใส่ลูกหมุนใช่ไหมใส่ลูกหมุนใส่ชุดใส่หน้าไป
คนที่เริ่ม <coughs> ใช่ครับ
แต่แล้วเราตั้งยังไง
เวลาเราตั้งจริงๆตามหลักจริงๆแล้วเราจะต้องใช้ยางลบครับ
ครับ อันนี้ตกอะไร
อันนี้ตกไม้ตายครับ
ไม้ตายโอเค
ไม้ตายตั้งยางลบก็ได้1 2 3ครับผม
นี่ครับ
หลังจากนั้นนะครับผม
เรา ชั่งตะกั่วด้วย ชั่งทั้งทุ่นตั้งทุ่นด้วย
ตั้งทุ่นด้วยยางลบนะครับ
ยางลบนะครับ นี่นะฮะ
ที่ใช้ยางลบเพราะว่ามันเห็นผลได้เร็วกว่า
เกี่ยวเบ็ดไป
นี่คือการตั้งไม้ตายนะครับ
คือเราใส่ทุกอย่างให้ครบเลยใช่ไหม
ให้ครบเลยครับผม
แล้วก็
แล้วนี่คือน้ำหนักเรายังไม่รู้นะครับว่ามันลึกอยู่แค่ไหนนะครับ
เราทอยไปตรงจุดไหนฮะที่เราจะตกเลยไหม
จุด ที่เราจะตกเลยครับสมมติเราเล็งไว้ตรงนี้
อ๋อ
เราลงไปปุ๊บ ตรงนี้
ครับ
ตอนเนี้ยที่เห็นคือทุ่นมันนอนใช่ไหมครับ
ครับ
ทุ่นมันนอน ก็เราก็ต้องเพื่อที่เราจะให้ได้ลมแรงมาก
โอ้ ลมแรงนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย พออย่างนี้ปุ๊บแล้วเราทำไงต่อ
ครับผมพอไปอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องปรับทุ่นนะครับให้มันลงมาอีกนะครับ
ครับ
เฮ้ยให้มันใช่ถูกแล้วให้มันลงมาอีกนะครับ
เพราะว่าทุ่นมันสูงไป
เพื่อ ทุ่นมันสูงไปทุ่นมันนอนไปฮะเราต้องให้มันอยู่ในลักษณะแนว
อ่าฮะ อ๋อ
ลงมาครับ ประมาณนี้
ค่อยๆปรับลงมา
ครับประมาณนี้แล้วกัน
ครับ
แล้วก็ทางไปที่เดิมถอยไปที่เดิมที่เราจะลงไป
แล้วก็ลองถอยลงไปใหม่
นะครับตรงนี้ ครับ
ปึ๊บแล้วเราก็ดูอาการทุ่น
ทีเนี้ย เริ่มโอเคแล้ว แต่นี่ลมมันแรงนะครับที่มันเอนี่คือลมมันแรง
ครับ อ่าฮะก็เริ่มตั้งขึ้นมาแล้ว
ครับผม นี่เรา
แต่ก็ยังไม่ได้ที่เราต้องการ
ยังไม่ได้ที่เราต้องการอย่างน้อยเป็นที่เราต้องเหลือไว้ประมาณสัก3ข้อ
อ่า
นะครับ3ข้อเราก็ต้อง ดึงลงมาอีกนะฮะ
อ่าฮะ ดึงลงมาอีก
ลาก stopper ลงมาอีกหน่อยนึงตรงนี้
ก็ขยับตัวล่างแล้วก็ขยับตัวบนตามลงมา
ใช่ครับ ครับผมเราอย่าไปให้มันแน่นมากนะให้ตัวทุ่นเองให้ตัวการ เสียบทุ่นเนี่ยมันขยับได้บ้างนิดหน่อยนะ
โอเค
หลังจากนั้นก็ถอยไปที่เดิมครับ
ถอยไปที่เดิม
ครับผม โอเคครับนี่คือเราได้ตามที่ผมต้องการแล้ว
ปึ๊บ อ๋อต้องการกี่ข้อครับตกกี่ข้อ
3 ข้อประมาณ3 4ข้อประมาณนี้ครับ
3 ถึง 4ข้อเนาะ
ด้วยความที่ว่าผมสายตาไม่ดีนะผมก็จะใช้ประมาณนี้
อ่าฮะก็คือจะสูงหน่อย
ครับผม
โอเค อย่างนี้คือได้ตั้งอยู่ที่4 ถึง 5ข้อก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะก็คือพร้อมตกเลย
พร้อมตกแล้ว
ไหนลองตกไม้แรกให้ดูหน่อยครับ การปั้นเหยื่อปั้นยังไงครับ
การปั้นเหยื่อปั้นง่ายๆครับผม
ครับผม
อย่างแรกเลยนะครับ เอาอย่างลบออกก่อนเอาอย่างลบออกก่อน ถูกครับ
<laughs> ขั้นตอนแรกคือเอายางลบออกก่อน
ครับผมอย่างที่ผมเล่นแรกๆเลยนะเริ่มแรกเล่น
อืม
ผมก็จะ เขาจะเรียกอะไรปั้นจับจีบประมาณนี้ครับ
อ๋อจับจีบ จับจีบคืออย่างนี้ไหมฮะ
อย่างผมนี่
อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ต้องตั้งวงนะครับจับจีบเฉยๆครับผม
ไม่ต้องตั้งวงจับจีบอย่างเดียวอ๋อ
อย่างเงี้ยเดินฟ้อนเลยครับ
ไม่ฟ้อนอะไร ครับผมทำอย่างนี้ครับเวลาปั้นแรกๆอุ้ยปลากินปลากิน
ก็ อ่าฮะยังไงครับ กำลัง แนะนำการตั้งทุ่นอยู่ครับปลาของพี่เขาก็มีอาการนะครับ
ไปแล้วครับ
อ๋อมันแค่วิ่งชนเอ็นเฉยๆครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคงั้นเรากลับมาต่ออ่ะ
กลับมาต่อจะกลับมาต่อครับ
<laughs> อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับเวลาเราปั้นก็ปั้นให้อยู่ได้ประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ปั้นประมาณนี้ครับ
ครับ นะฮะ อ่าโอ้ย
ก็ประมาณเท่านิ้วปลายนิ้วก้อย
ครับ
แล้วผมก็บี้หน่อยนึงอันนี้คือกะให้เขาปากมาครับ ประมาณนี้ครับ
ปากคน
ปากปลาครับ
อ๋อครับปากปลา
ครับผม ว่าอะไรก็หิวเลย แบบนี้นะครับ ลองลูก
อ่าปั้นให้ดูหน่อย
อันนี้อธิบายให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วแต่เราชอบเลยครับแล้วถ้าเราเผื่ออ่อยหน่อยก็ปั้นลูกใหญ่ๆผมก็ปั้นประมาณนี้
อืมอันนี้คือเราปั้นตกเลย
ปั้นตกเลยครับ
อ่าฮะแล้วก็บีบไป
จับจีบ ครับผม
ปึ๊บอยู่สองขอแล้ว
นี้ สองพอแล้ว
เราก็ทอยไปตรงที่เรา
ที่เราต้องการ
ตั้งทุ่นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ปึ๊บอ๋อมันก็จะได้ตำแหน่งที่เราตั้งทุ่นไว้
ใช่ครับผม
แต่ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่ครับผม
คลื่นลมมันแรงนะครับ
ใช่ครับผม
น้ำมันเป็นคลื่นนะครับก็เลยจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืมยัง <laughs> ก็วิธีการตั้งทุ่นไม้ตายสไตล์จานเต่าเนาะ ครับจานเต่านินจานะครับก็ฝากเป็นแนวทางให้นะสายตกมือใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้จานเต่าสอนนวิทย์ไปเนาะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชม นวิทย์นะครับนวิทย์ เห็นปลาขึ้นเป็นฝูงนะครับสวายนะครับก็เลยไปตีทุ่นนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ไซส์ประมาณกิโลครับ50 โลได้ไหม หมายถึงน้ำหนักคนตกอะครับ
50 ขีด
เอาแล้วครับ
ไปร้อยไปร้อย คนนะ
ใจแหวกแหวแหวง
มาแล้ว มาแล้วครับ
มาม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเข้าแพ้แล้วครับ เข้าแพ้แล้วครับ
คันนี้โคตรน่ารักน่ารัก
เอาเรื่องนะพี่คัน
ยี่ตกครับผม
ไหวไหวไหว
ยี่สกเหรอ
ยี่ตกครับ
ไหวไหว
จกอยู่ไหน
ไหวไหวไหว
ยี่ตกครับ ยี่ตกครับ ยี่ตกครับ
โอ้
ไม่ไหว
ไหวไหว เฮ้ยยี่ตกว่ะ
ยี่สกครับยี่สกครับ งัดขึ้นครับงัดขึ้นมา งัดขึ้นมาจุ่มมันนั้นลงไปหน่อยจุ่มมันนั้นลงไปหน่อย เฮ้ยอีกหน่อยอีกหน่อย งัดขึ้นมางัดขึ้นมา นี่เลยครับ กดลงไปกดนั้นลงไปกดที่ตังไปงัด ดึงหัวเข้ามาโอเค โอ้โห
แล้วเราก็ล็อกจับได้
นี่ครับ ในที่สุดก็ได้แต้มครับ
น่าจะสองอยู่ สองอยู่สองอยู่
นี่ครับ ตีเข้าฝูงสวายนะครับแต่ได้ยี่สกนะครับคุณผู้ชม
ตีสวายได้ยี่ตก
โอ้ ตีสวายได้ยี่สกฮะ นี่นะครับ
นี่แหละครับ
คือนวิทย์เข้ามาแจมเมื่อตอนช่วง สักประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ
ล็อกล้ออยู่เลย
นี่ครับ ล็อกหัวล็อกกลางเลยครับ
สวยเลย
สวยไหมสุดยอด
นี่สุดยอดได้
โอ้โห
เมียนี่ยิ้มแฉ่งเลยครับผม
เอาลงหน่อยแล้ว
นู่นเลยไปใส่นู่นแหละใส่นู่นไปก่อน
ใส่นู้นเลยครับไม่ใช่ปลดใส่ห้องเลยหาบึ้มเลยนะ
นู่นเลยครับก็เอาใส่กระชังรวมกับผมนะแล้วก็เดี๋ยวตอน
เดี๋ยวผมจะเอาเอง
เลิกก็เดี๋ยวผมแบ่ง เพราะว่า ผมจะไม่เอาปลากลับนะครับ ตอนแรกก็จะให้น้าเต่านะ ให้น้าเต่านี่เผอิญเมื่อช่วงบ่ายนวิทย์เข้ามาครับแล้วก็นวิทย์บอกว่าไม่ได้ปลาเลยก็เลยเดี๋ยวแบ่งปลานิลกันได้นั่งตกหลิวกันอยู่นะ
ผมนั่งเหงาเลย
ทีนี้ โดนไหม
โดน
โดนไหม
โอ้ปานิน
โดนโดนโดน
อ๋อ โอ้โห
ลอยน้ำมาเลย
รีบเปิดกล้องอย่างไวครับคุณผู้ชม โอ้คิวคิดว่าจะถวายผิดคิวเป็นยี่สกเนี่ยได้กลายเป็นปลานิลอีกแล้วครับ
เออวันนี้นะ
ไหนโชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อย
นี่แหละครับไอตัวที่
นี่ สวายกายล่าง โอเคครับผม
จำแรงจำแรง
หลอกลวงวิชชิ่ง
ถวายจำแรง ถวายจำแรง
ครับก็วันนี้ก็เป็นผลงานของพวกเรานะครับ เล็กๆน้อยๆนะเพราะช่วงเช้าปลาใหญ่ไม่เข้าเลยนะช่วงบ่ายผมกับน้าเต่าก็เลยมานั่งหลิวเป็นปลาเกลือไปเนาะ
อันนี้เล็กน้อยเลยครับ
เล็กน้อยครับเล็กน้อยครับเพราะปกติน้าเต่าได้70-80 โลมั้งต่อวันน่ะ
โอ้โห
ระยะทางที่ขับมา
ระยะทางใช่ไหม
ลงกับน้ำหนักเลย
น่าจะเปลืองน้ำน่าจะเปลืองระยะทางด้วย
ก็ ผมจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์นะครับ แล้วก็น้าเต่าไทยบ้านนะครับ แล้วก็นวิทย์มีฉายาไหม
มั่วไปเรื่อย
มั่วไปเรื่อย <laughs> นวิทย์มั่วไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่รู้นะคือฉายาเข้ากล้องไปแล้วก็คือต้องฉายานี้นะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็คลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ว่าช่วงเช้ามาแล้วก็ช่วงบ่ายมาก็มีนวิทย์เข้ามาแจมด้วยก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับผม ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็อาจจะมาร่วมสนุกกันให้นาๆได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับผม
สีสันเล็กน้อยด้วยนะ
ก็ ฝากผลงานหน่อยนะ
ฝากผลงานนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ครับ
เจอนี่ช่องอาสยอง
ผมไม่มีอะไรตัวผมนะครับ
โมเดล
ถ้าติดตามเรื่องกับโมเดลหนังจิ๋วนะครับ ก็ไปที่กลุ่มโมเดลนะครับ กลุ่มสมาคมหนังจิ๋ว Thailand FC ครับผม
นี่
เกี่ยวกับหนังโมเดลนะครับจะเป็นหนังกลางแปลงเป็นหนังกลางแปลงจิ๋วประมาณนี้นะครับ
หนัง อ๋อหนังตะลุงเหรอ
ก็หนังต้องไปเชิดน้องเดียวนะ
ใช่ไหม
เอาแล้ว เล่นกันเองแล้ว
เป็นจอหนังเล็กๆ
เป็นจอหนังเล็กๆครับผมเป็นโมเดลครับ
เป็นโมเดลนะครับ
โมเดลยังไงฝากผลงานของน้าเต่าไทยบ้านไว้ด้วยนะครับ
มาเต่าเดี๋ยวเข้าไปที่เพจมาเต่าไถ่บ้านเลยครับ
ติดตามได้ทางเฟซได้เลยนะแล้วนะวิทย์มีผลงานอะไรฝากหน่อยไหม
ไม่มีเลย
โอ้สุดยอดเลยครับ
นวิทย์ก็เป็นเพิ่งจะมาเจอกันวันนี้นะก็เลยยังแบบเกินกล้องอยู่นะครับ
เพิ่งมาเจอ
ก็ไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ผมและน้าเต่าแล้วก็นวิทย์นะครับ แล้วก็แฟนนวิทย์นะฮะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้พบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกัน EP หน้าครับ บายแบ่งปลาเดี๋ยวแบ่งปลาให้นวิทย์ไปด้วย
พี่โทรศัพท์อ่ะพี่โทรศัพท์
พี่โทรศัพท์
เดี๋ยวจะลงไปเครื่อง
ครับผม